แม่สาวน้อยก็ตีลังกา สาวแว่นงง ชายยิงลูกศร ติดกิ่งไม้นิดเดียว สาวยิงลูกศร เล็งใส่หัวผู้ชายคนนั้น แต่ก็ไม่ถูก ถูกนกกางเขนตัวหนึ่ง ชายคนนั้นหลบโดนนก สาวคนนั้นดีใจมากถูกขัง แล้วมีแม่ชีนอนหลับอยู่ สาวกินมันเผาโคตรอร่อย อืม อร่อยจริงๆ แล้วคนแก่ก็มาคุยกับพระเอก พระเอกยิงนก โอ้โห ตายได้หกตัว แล้วทุกคนก็เอานกไปเพื่อไปปิ้งกินตอนค่ำ ยอดไปเลย แม่สาวน้อยมองไป เห็นเมืองกำลังถูกไฟไหม้ ยักษ์กำลังจะกินเขา เขาเปิดประตูขึ้นมา แล้วก็ไปเจอกับพวกตายายที่กำลังเดินทาง สุดยอดเลย นางเอกก็โดดขึ้นมาตีลังกาไปรอบนึงแล้ว หัวหน้าของนางเอกก็บอกว่ายืนตรง แล้วก็แจกข้าวสู่กิน ทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยพระเอกบอกว่าโอ๊ยฉันเหนื่อยกับชีวิตการทำงานที่นี่มากเลยนะ นางเอกก็มึงจะเหนื่อยอะไรวะ หยุดเหนื่อยได้แล้ว นางเอกก็ยิ้มขึ้นมา แล้วก็นางเอกรัดคอยักษ์ไว้เพื่อไม่ให้ยักษ์หนี แล้วนางเอกก็ตะคอกด่า ยักษ์ยักษ์โวยวาย ดิ้นอย่างแรง แล้วเชือกโดนนางเอก นางเอกหันกลับมา ถือไม้พวง แทงเข้าไปที่ตายักษ์ ยักษ์โกรธมาก ร้อนเป็นไฟ นางเอกก็เหนื่อย ยักษ์เอาหัวโหม่งไม่โดนนางเอก แต่นางเอกไปศึกษาว่าฟันยักษ์จะแหลมคม ถ้ากัดตรงขาถึงจะเป็นจุดอ่อน แล้วยักษ์ก็จับขานางเอกเพื่อมากัดที่ขา ยักษ์หลายตัวมาเป็นฝูงเพื่อมาจับคนกินในเมือง ทุกคนเหนื่อยล้า แล้วก็ท้อใจ เราก็ดูแผนที่กันไปนะครับ แล้วทุกคนก็มาตากผ้า แล้วขายขายที่ตลาดมีความสุขอย่างมาก ที่เมืองถูกไฟไหม้ ยักษ์อีกตัวก็นำปากที่จะกัดเพื่อมากินของนางเอก แต่ทุกคนก็เป็นผีซอมบี้ ทุกคนถือดาบแล้วนายกรัฐมนตรีก็สั่งว่าให้ไปตามแผนที่ ทุกคนซาบซึ้งใจ นางเอกใส่แว่นก็มาพูด พระเอกก็เดินเข้ามาเพื่อดูแผนที่ แล้วบอกว่าเดินทางกันไปเถอะทุกคน พระเอกอีกคนยิ้มปลื้ม แล้วก็วาดรูปอันสวยของเขาเพื่อมาอวด